กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้เก๋ไก๋สิพามาเบิ่งวิธีทอดปลาหมึกแบบใดให้บ่ขมเนาะค่ะเนาะ โดยปลาหมึกที่เก๋เอามาทอดมื้อนี้นะคะ เป็นปลาหมึกกะตอย แกะตา แกะขี้ แกะดีออกให้หมด บอกเลยว่าปลาหมึกแนวนี้นี่สะอาดสะอ้านมากค่ะพี่น้องคะ นะคะ ปัจจัยหนึ่งนะคะ เฮ็ดให้ปลาหมึกเฮาอร่อยก็คือว่า เฮาก็ต้องเบิ่งคุณภาพของปลาหมึกเฮานำว่ามันสดใหม่สะอาดบ่ เค็มบ่นะคะพี่น้อง นี่ละปลาหมึกแกะตานะคะ ทอดไฟกลางๆ ไฟอ่อนๆ ก็พอนะคะพี่น้องคะ ปลาหมึกแห้งนี่ห้ามทอดโดน คันทอดโดนหรือทอดไฟแฮงนะคะ มันสิเฮ็ดให้ปลาหมึกมีรสขมจ้ะพี่น้อง เคล็ดลับง่ายๆ แค่นี้ล่ะค่ะ ทอดใจเย็นๆ คนไปคนมานะคะพี่น้อง สังเกตว่าสีปลาหมึกมันเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เฮาก็สามารถตักใส่ตะแกรงสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ นะจ๊ะ ทอดง่ายๆ ส่ำนี้นะคะ ปลาหมึกเฮาก็อร่อยแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดที่อยากกินปลาหมึกแกะตา อยากส่งฝากพี่ฝากน้อง ฝากพ่อฝากแม่นะคะ ก็สามารถสั่งเข้ามาได้เด้อจ้ะเด้อ โทรมาที่เบอร์ 088-735-3720 ก็ได้ค่ะ หรือสิแอดไลน์มาที่เบอร์เมื่อกี้ก็ได้จ้ะพี่น้องค่ะ ส่งฟรีทั่วประเทศไทยเลยค่ะพี่น้องค่ะ หรือ สปป. ลาวก็ส่งคือกันค่ะพี่น้อง เนี่ย ทอดแล้วๆ นี่สิอร่อยน่าอร่อยบ่ล่ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียว กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บจ้า ปลาหมึกแนวนี้นะคะ รสจะบ่เค็ม มันๆ นัวๆ เนื้อสิกรอบนอกนุ่มในพี่น้องคะ สะอาดสะอ้าน ที่สำคัญนะคะ แห้งดี ปริมาณได้หลายแฮงพี่น้องคะ ซื้อเคิ่งโลก็นึกว่าได้ 1 กิโลจ้ะ สุดท้ายนี้ผู้ใดอยากสั่งก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะคะ ทุกช่องทางค่ะพี่น้องค่ะ บ่ว่าสิเบอร์โทร ทางไลน์ ทางเฟซบุ๊ก สั่งมาได้ค่ะพี่น้อง จัดส่งทั่วประเทศไทยเลยจ้า